สวัสดีและทักทายแฟนๆชาวลูกหนังท่านกันด้วยครับ วันนี้เราก็กลับมาเจอกันกับโปรแกรมมันๆประจำวันพฤหัสบดีที่ 16 พฤษภาคม 2567 กับโปรแกรมกลางสัปดาห์แบบนี้นะครับ ผมก็มีโปรแกรมฟุตบอลเด่นๆดังๆมาฝากกัน4คู่ด้วยกันครับ ส่วนจะมีเกมคู่ไหนกันบ้างนั้นเรามาติดตามครับ และก่อนที่เราจะไปดูโปรแกรมกันนะครับ ผมก็ขอไปสรุปผลงานในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมากันก่อนสำหรับแนวทางที่ได้ให้ไปในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมา ก็ขอสารภาพตามตรงเลยครับว่าผมก็เสียดายเอามากๆ เพราะจาก 6 คู่ก็มีเพียงแค่คู่ของไบรตันคู่เดียวเท่านั้นที่หลุดโคจรไม่มาตามฟอร์มในเกมเมื่อคืน ส่วน 5 คู่ที่เหลือที่ทำกำไรเน้นๆนั้นก็จะมีเกมที่ทางด้านแรงครับ พวกเขาก็สามารถเปิดรังเอาชนะทางด้านโอลิมปิกมาเซยไปด้วยสกอร์1-0 และแม้ว่าในเกมนั้นนี้พวกเขาอาจจะถูกมองว่าเป็นรองก็ตาม แต่แรงก็ยังสามารถงัดฟอร์มเก่งในรังของตัวเองมาได้ ก็จึงทำให้แนวทางของเราในเกมคู่นี้ก็ชี้ถูกจุดเข้าเป้าใสๆไปคู่แรกเลยครับ เกมคู่ที่ 2 ครับปารีสแซงต์แชร์แมงก็สามารถบุกมาเอาชนะทางด้านนิสไปด้วยสกอร์2-1 แม้ว่าปารีสแซงต์แชร์แมงอาจจะได้ฉลองแชมป์ในฤดูกาลนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และกับเกมนัดนี้พวกเขาก็ยังโชว์ฟอร์มดุครับ ก็จึงทำให้แนวทางของเราในคู่นี้ก็ชี้ถูกจุดเข้าเป้าใสๆไป คู่ต่อมาครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพวกเขาก็สามารถงัดฟอร์มเก่ง เปิดรังเอาชนะสาลิกาดงนิวคาสเซิลไปได้ด้วยสกอร์3-2 ซึ่งคู่นี้ก็อย่างที่ผมได้บอกไปครับ ว่ามันถึงเวลาแล้วที่ทางฝั่งทัพปีศาจแดง จะต้องงัดฟอร์มเก่งของตัวเองออกมาได้สักที และด้วยผลงานแบบนี้ก็จึงทำให้แนวทางของเราในเกมคู่นี้ก็ชี้ถูกจุดเข้าเป้าไปแบบจุกๆอีกหนึ่งคู่ครับ คู่ต่อมาครับทัพมาลายยูเวนตุสพวกเขาก็สามารถเถลิงชัยคว้าแชมป์โคป้าอิตาเลียมาได้สำเร็จด้วยการเอาชนะอาตาลันตาไปในนัดชิงชนะเลิศไปด้วยสกอร์1-0ครับและแม้ว่าด้วยผลงานที่ยังคงย่ำแย่ ก็จึงทำให้เกมในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมา พวกเขาก็ยังคงถูกมองว่าเป็นรอง แต่ในเกมนัดนี้ครับพวกเขาก็แสดงให้เห็นแล้ว ว่าพวกเขาก็ยังคงมีดีพอ ที่จะคว้าแชมป์ถ้วยในรายการนี้ได้ และด้วยสกอร์แบบนี้ครับก็จึงทำให้แนวทางของเราในเกมคู่นี้ ก็ชี้จุดเข้าเป้าไปแบบใสๆครับและเราก็มาปิดท้ายกันที่เกมที่ทัพตาหมีแอตเลติโกมาดริดครับที่พวกเขาก็บุกไปเอาชนะทางด้านเกตาเฟ่มาได้ด้วยสกอร์3-0 โดยในเกมนัดนี้ครับ อองตวนกรีซมันก็รับบทฮีโร่ของทีม โดยก็สามารถซัดแฮตทริกให้ทัพตาหมีเอาชนะเกตาเฟ่ไปได้ และด้วยสกอร์แบบนี้เองครับ ก็จึงทำให้แนวทางของเราในเกมคู่นี้ ก็ชี้ถูกจุดเข้าเป้าใสๆไปแบบจุกๆอีกหนึ่งคู่ครับ และสุดท้ายนะครับ หากพี่ๆท่านใดสนใจต้องการอัปเดต ข้อมูลข่าวสารก่อนการลงสนาม ก็สามารถแอดไลน์มาได้เลยนะครับ ที่ Line ID @s74 ตัว หรือก็ยังสามารถสแกน QR Code และลิงก์ที่ใต้ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ และกับเกมทั้ง 4 คู่นะครับ เกมคู่แรกครับลาส พัลมาสก็จะพบกับทางด้านเรอัล เบติส เกมคู่ที่2ลีดส์ ยูไนเต็ดจะพบกับทางด้านนอริช ซิตี้ เกมคู่ที่3อัลเมเรียจะพบกับทางด้านบาร์เซโลนา และเกมคู่ที่4ครับเรอัล โซเซียดาดจะพบกับทางด้านบาเลนเซีย และก่อนที่เราจะไปฟังแนวทางกันนะครับ ก็ฝากกันไว้ด้วยกับช่องทางติดต่อ @s74 ตัว ที่เราจะได้ใช้เป็นช่องทางในการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารกันเพิ่มเติมนะครับ เกมคู่แรกครับ แล้วก็มาเริ่มกันที่ศึกลาลิกาสเปนคู่เที่ยงคืนครึ่ง โดยทางฝั่งเจ้าถิ่นลาส พัลมาสก็จะเปิดสนามเอสตาดิโอเดแกรนคานาเรียรับการมาเยือนของทางด้านเรอัล เบติส ซึ่งกับราคาไม้กั้นที่เปิดมาในเกมคู่นี้ครับ ก็เปิดไปอยู่ที่ราคาครึ่งลูก โดยผลงานสถิติ head to head ในการเจอกันในช่วง 5 ครั้งหลัง ผลงานในการเจอกันของเกมคู่นี้ก็ต้องยอมรับครับว่าทางฝั่งลาส พัลมาสก็สู้ทางฝั่งเรอัล เบติสไม่ได้จริงๆ เพราะในการเจอกันใน 5 ครั้งที่ผ่านมา เรอัล เบติสก็ยังเป็นฝ่ายเอาชนะทางด้านลาส พัลมาสไปได้ถึง 4 ครั้ง โดยผลงานในการเจอกันในช่วง 4 เกมหลังลาส พัลมาสก็ยังไม่เคยยิงทางฝั่งเรอัล เบติสมาได้เลยแม้แต่ประตูเดียว และกับเกมที่ทั้งคู่เคยเจอกันมาในเกมนัดล่าสุดครับ ก็เป็นช่วงเดือนพฤศจิกายนในปีที่ผ่านมา ผลปรากฏว่าเรอัล เบติสก็เป็นฝ่ายเปิดรังเอาชนะลาส พัลมาสไปด้วยสกอร์1-0ครับ ส่วนผลงานใน 5 เกมของทางด้านลาส พัลมาสในตอนนี้ 5 เกมหลังสุดลาส พัลมาสก็ยังไม่สามารถเก็บชัยชนะมาได้เลย โดยพวกเขาก็แพ้มาทั้งเซบียาด้วยสกอร์2-0 บุกไปแพ้ทางด้านเซลตาบิโกมาด้วยสกอร์4-1 เปิดรังแพ้กับทางด้านคิโรนามาด้วยสกอร์2-0 บุกไปแพ้เรอัล โซเซียดาดมาด้วยสกอร์2-0ครับ และผลงานในเกมนัดล่าสุดลาส พัลมาสก็เพิ่งจะบุกไปแพ้กับทางด้านมายอร์กามาด้วยสกอร์1-0 สำหรับสถิติที่น่าสนใจของทางฝั่งลาส พัลมาสในตอนนี้ก็คือ ผลงานใน 3 เกมหลังสุด พวกเขาก็ยังตีนบอดสนิทครับ โดยที่ยิงประตูใส่คู่แข่งไม่ได้แม้แต่ประตูเดียว และก็ยังเสียไปถึง 5 ประตูสำหรับผลงานของทางฝั่งเรอัล เบติสก็ช่างต่างกันกับผลงานของทางด้านลาส พัลมาสราวกับฟ้ากับเหวเลยครับ เพราะจาก 5 เกมหลังเรอัล เบติสก็ยังสามารถเก็บชัยชนะไปได้ถึง 4 เกม โดยที่ในเกมนัดที่ผ่านมาครับเรอัล เบติสก็เปิดบ้านเอาชนะอัลเมเรียไปด้วยสกอร์3-2 ส่วนผลงานที่น่าสนใจของทางฝั่งเรอัล เบติสตอนนี้ก็คือ พวกเขาก็ยังไม่แพ้ใครมา 5 เกมติด ยิงไปได้ 10 ประตู และก็ยังสามารถเก็บ clean sheet มาได้อีก 1 เกมครับ และนี่ก็น่าจะเป็นสถิติที่ดีที่สุดในทั้งฤดูกาลของทางฝั่งเรอัล เบติสนะครับ และกับเรทราคาที่เปิดมาแบบนี้มันก็มีโอกาสครับที่ทางฝั่งทีมเยือนลาส พัลมาสจะเป็นฝ่ายเก็บชัยชนะและกินราคาไปได้สูง เรามาดูทางด้านความพร้อมก่อนเกมของคู่นี้กันบ้างนะครับ ซึ่งในเกมนัดนี้ทางฝั่งเจ้าถิ่นลาส พัลมาสพวกเขาก็จะยังไม่สามารถใช้งานดาลี่ซิงกราเวนแนวรับชาวดัตช์ที่ยังคงมีปัญหาการบาดเจ็บอยู่ กับทางด้านจูเลียนอาราโคที่ยังคงติดโทษแบนอยู่ครับ โดยที่ในเกมนี้ครับเจ้าบ้านก็น่าจะจัดทัพมาในระบบ 4-3-3 โดยจะมีอาวาโลวาเลสเป็นผู้รักษาประตู กองหลังก็จะมีทางด้านมิก้ามาโมซาอูโคโคแบ็กซ้ายขวาก็จะเป็นเซอร์กี้คาโดนากับอเล็กซ์ซัวเรสสามแดนกลางก็จะเป็นคีเรียนโดริเกสเอนโซโรดิโอดิชและซาบี้มูนอสและก็จะมีปีกซ้ายขวาอย่างอัลเบโตโมเรโดมาวินปาร์คและซันโดลามิเลสจะเป็นศูนย์หน้าตัวเป้าครับ ส่วนในทางฝั่งทีมเยือนเรอัล เบติสในนัดนี้พวกเขาก็ยังคงต้องรอเช็คความพร้อมของอาซาเน่ดิยาวปีกขวาตัวหลักที่กำลังฟอร์มแรงในตอนนี้ครับ ส่วนในตัวผู้เล่นที่จะยังไม่สามารถลงสนามได้ก็จะมีทางด้านเจอร์แมนเปเซล่า มาร์คบราตาเซดิตบากาบู กับเอเซเกลอาบิล่าครับ ส่วนหมากในวันนี้พวกเขาก็น่าจะมาในแผน 4-2-3-1 โดยที่ผู้รักษาประตูจะเป็นหลุยซินวา คู่เซนเตอร์แบ็กในเกมนี้จะเป็นทางด้านโซคาติส ปาปัสตาปูลอส ยืนคู่กับชาดี้ริอาร์ดโดยจะมีแบ็กซ้ายขวาก็จะเป็นทางด้านฮวนบิรันดากับยูซุฟซาบารีคู่มิดฟิลด์ตัวกลางก็จะเป็นจอห์นนี่ยืนคู่กับกิโดโรดิเกรส ส่วนในแผง 3 ตัวรุกก็จะมีทางด้านปาโบฟอร์นาวอิสโกอารากอน และอโยเซเปเรส และก็จะมีวิลเลียมโจเซ่ศูนย์หน้าดาวซันโวประจำทีม ที่จะได้ลงสนามในตำแหน่งศูนย์หน้าตัวเป้าครับ กับเรทไมกั้นในเกมคู่นี้ก็ยังเปิดมาอยู่ที่ราคาครึ่งลูกนะครับ โดยถ้าเราอยู่ในทางฝั่งเจ้าถิ่นลาส พัลมาสเราก็จะได้ค่าน้ำอยู่ที่ราคา 1.92 ส่วนถ้าเราอยู่ทางฝั่งทีมเยือนเรอัลเบติสในตอนนี้ เราก็จะได้อัตราการจ่ายราคาค่าน้ำอยู่ที่ราคา 1.99 ครับ และกับกระแสการปรับตัวในต่างประเทศในตอนนี้ กระแสส่วนใหญ่ก็จะเป็นทางฝั่งของทีมเยือนเรอัลเบติสมากกว่าครับ ที่กระแสก็มีการปรับตัวมากกว่าอยู่ในตอนนี้ แม้กับกระแสในเกมคู่นี้ครับอาจจะเป็นทางฝั่งของทีมเยือนเบติส แต่ปัจจัยหลักๆในเกมคู่นี้ผมก็ยังมองไปถึงสถานการณ์ของทางฝั่งเจ้าถิ่นลาส พัลมาสที่พวกเขาครับก็ต้องการเพียงแค่1คะแนนเพื่อจะการันตีการอยู่รอดแบบ 100%และกับเกมในนัดนี้นะครับก็น่าจะเป็นโอกาสที่ดีที่พวกเขาจะได้เล่นในรัง แถม head to head ในการเจอกันในรังของทางด้านลาส พัลมาสเจ้าถิ่นก็ยังไม่เคยแพ้กับทางด้านเรอัลเบติสมาเลยใน 3 เกมหลัง ดังนั้นครับในเกมคู่นี้ผมก็ยังคงมั่นใจให้อยู่ทางฝั่งเจ้าถิ่นลาส พัลมาสน่าจะทำกำไรได้ และกับการคาดการณ์ในเกมคู่นี้นะครับผมก็ให้จบไปที่สกอร์1-1ครับ มาที่เกมคู่ที่ 2 ครับลีดส์ ยูไนเต็ดก็จะพบกับทางด้านนอริช ซิตี้ซึ่งเกมคู่นี้ครับก็จะลงเตะกันที่สนามไอแลนด์โรดสำหรับผลงานในตารางคะแนนตอนนี้นะครับทางฝั่งเจ้าถิ่นลีดส์ ยูไนเต็ดพวกเขาก็รั้งอยู่อันดับที่ 3 ของตาราง โดยผลงานทั้งหมดในฤดูกาลนี้ 46 นัด พวกเขาก็เก็บชัยชนะไปได้ 27 เกม เสมอไป 9 เกม แล้วก็แพ้ไปเพียงแค่ 10 เกมเท่านั้น โดยตอนนี้ก็มีอยู่ที่ 90 คะแนนครับ และผลงานที่สำคัญของพวกเขาในฤดูกาลนี้ก็น่าจะเป็นเกมนัดเฝ้ารังครับ ที่จาก 23 เกมที่ผ่านมาทางด้านลีดส์ ยูไนเต็ดก็สามารถเก็บชัยชนะไปได้ 16 เกม และก็แพ้ไปอีกเพียงแค่ 2 เกม และก็ยังสามารถทำคะแนนไปได้เกิน 50% ของคะแนนทั้งหมด ส่วนทางฝั่งทีมเยือนนอริช ซิตี้ครับ ผลงานทางฤดูกาลของพวกเขาตอนนี้ก็รั้งอยู่อันดับที่ 6 ของตาราง โดยผลงาน 46 เกมก็เก็บชัยชนะไปได้ 21 เกม เสมอ 11 แล้วก็แพ้ไป 15 เกม โดยก็ทำไปได้เพียงแค่ 73 คะแนน และถึงแม้ว่าพวกเขาจะรั้งอยู่อันดับที่ 6 ของตารางคะแนนในตอนนี้ก็ตามครับ แต่กับผลงานในเกมนัดเยือนตอนนี้ ถ้าจะไปวัดกับทีมอื่นๆแล้ว ตอนนี้พวกเขาก็อยู่ในอันดับที่ 19 ของตารางเลยครับ โดยจากผลงาน 23 เกม พวกเขาก็เก็บชัยชนะไปได้เพียงแค่ 6 เกมเท่านั้น และที่สำคัญครับกับคะแนนที่พวกเขาทำได้ก็เป็นเพียงแค่คะแนน 1 ใน 3 จากคะแนนที่พวกเขาทำได้หมดทั้งฤดูกาลครับ โดยที่ในผลงาน Head to Head ในการเจอกันใน 5 ครั้งหลังของเกมคู่นี้ ผลงานส่วนใหญ่ครับลีดส์ ยูไนเต็ดก็ยังเป็นฝ่ายเก็บชัยชนะไปได้ทั้งหมดถึง 4 เกม แม้ว่าในการเจอกันในเกมนัดที่ผ่านมานอริช ซิตี้จะสามารถเปิดรังเสมอกับทางด้านลีดส์ ยูไนเต็ดไปได้ก็จริงครับ แต่ถ้าจะวัดจากผลงานทั้งหมด ผมก็ยังคงมองว่าทางฝั่งของเจ้าถิ่นลีดส์ ยูไนเต็ดพวกเขาก็ยังคงมีผลงานที่เหนือกว่าอยู่ดีครับ ส่วนในผลงานในช่วง 5 เกมที่ผ่านมา ทางฝั่งเจ้าถิ่นลีดส์ ยูไนเต็ดก็กลับทำผลงานเก็บชัยชนะไปได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นครับ โดยที่พวกเขาก็ยังแพ้ไปถึง 3 เกม แล้วก็มีเกมที่บุกไปเสมอกับนอริช ซิตี้มาเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นครับ ส่วนผลงานของทางฝั่งทีมเยือนนอริช ซิตี้ครับ แม้ว่า 5 เกมหลังสุด พวกเขาจะเก็บชัยชนะไปได้เพียงแค่เกมเดียวจากทางด้านเปรสตันนอร์ทเอนโดยในผลงานที่เหลือพวกเขาก็ยังสามารถแบ่งแต้มมาได้จากบริสตอลซิตี้สวอนซีแล้วก็ลีดส์ ยูไนเต็ดครับ และก็อย่างที่ผมได้บอกไปช่วงต้นนะครับว่าผลงานในเกมนัดเยือนของทางด้านนอริช ซิตี้นั้นก็ไม่ดีเอาเสียเลย โดยก็ดูได้จากพวกเขาก็ยังมีเกมที่แพ้กับทางด้านเบอร์มิงแฮมซิตี้มาอีกหนึ่งเกมครับสำหรับ line up ของเกมคู่นี้นะครับทางฝั่งเจ้าถิ่นลีดส์ ยูไนเต็ดพวกเขาในเกมนัดนี้ก็น่าจะยังคงไม่มีรายชื่อของปาสกาลสตาลกับทางด้านแพทริกแบมฟอร์ดครับและสำหรับการจัดแผนมาในเกมนัดนี้ก็คาดว่าพวกเขาก็น่าจะมาในแผน 4-2-3-1 ครับ และก็คาดว่าในนัดนี้ครับ พวกเขาก็จะนำทัพมาโดยโจโรดอน อีธานอาปาดู จอร์จินิโอ ลูสเตอร์ ไซเซนซิโอ ซัมเมอร์วิล แดเนียล เจม และศูนย์หน้าตัวเป้าในเกมนัดนี้ก็น่าจะเป็นทางด้านโจเอล ปิโลครับสำหรับทางฝั่งทีมเยือนนอริชซิตี้ในเกมนัดนี้ จากรายงานพวกเขาก็น่าจะไม่มีรายชื่อของเลียมกิฟโอเนล เฮอร์นันเดส และแอชลีย์บาร์นิตครับ และสำหรับการจัดแผนมาในเกมนัดนี้ พวกเขาก็น่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 เช่นกัน โดยที่ในเกมนี้ครับ พวกเขาก็น่าจะนำทัพมาโดย คู่เซนเตอร์แบ็กอย่างเชน รัฟฟี่ เบน กิฟสัน มาเซลิโน นูเนส เคนนี่ แม็กลีน โจนาธาน โร บอกาซาอิน กาเบรียล ซาร่า และศูนย์หน้าในเกมนัดนี้ก็น่าจะเป็นทางด้านจอร์จ ซาเจนครับสำหรับเรทราคาแฮนดิแคปที่เปิดมาในเกมคู่นี้ครับเรทที่เปิดออกมาก็ยังคงอยู่ที่ 1 ลูก โดยถ้าเราอยู่ทางฝั่งเจ้าถิ่นลีดส์ยูไนเต็ดอัตราการจ่ายค่าน้ำในตอนนี้เราก็จะได้อยู่ที่ 2.08 ครับ ส่วนถ้าเราเลือกลองอยู่ทางฝั่งทีมเยือนนอริชซิตี้อัตราการจ่ายราคาค่าน้ำในตอนนี้เราก็จะได้อยู่ที่ราคา 1.82 ครับ และกับทางฝั่งของทีมเยือนนอริชซิตี้มากกว่าอยู่ในตอนนี้ครับ แต่ถ้าเราจะมาดูตามทรงและศักยภาพแล้วก็ชัวร์อยู่นะครับว่าทางฝั่งเจ้าถิ่นนั้นดูยังไงพวกเขาก็ยังคงเหนือกว่า แม้ว่าในเกมนัดที่ผ่านมาก็อาจจะทำผลงานได้ดีที่สุด เพียงแค่บุกไปเสมอกับทางด้านนอริชซิตี้มาได้เพียงเท่านั้น แต่ในนัดนี้ครับที่ทางฝั่งลีดส์ยูไนเต็ดก็ได้กลับมาเล่นในรัง และผมก็ยังคงมั่นใจครับว่าทางฝั่งเจ้าถิ่นนั้นก็น่าจะคืนฟอร์มเก่งของตัวเองกลับมาได้ และกับทิศทางของเกมนะครับก็น่าจะเป็นทางฝั่งเจ้าถิ่นลีดส์ยูไนเต็ดก็น่าจะเป็นฝ่ายเบียดเอาชนะทางด้านนอริชซิตี้มาได้ แม้ว่ากระแสจะได้มีการปรับตัวไปในทางฝั่งของทีมเยือนก็ตาม และกับสกอร์ที่น่าจะเกิดขึ้นในเกมคู่นี้นะครับผมก็ให้จบไปที่สกอร์2-1ครับและสำหรับการชี้ชัดของผมในคู่นี้ ผมก็ให้อยู่ไปที่ลีดส์ยูไนเต็ดไปที่ราคาคือครบลูกครับ เรามาดูกันที่เกมคู่ที่ 3 กันต่อดีกว่าครับ ซึ่งในเกมนัดนี้ครับอัลเมเรียทีมบ๊วยของตารางที่ตกชั้นไปแล้ว ในเกมนัดนี้พวกเขาก็จะเปิดรังรับรองจ่าฝูงอย่างเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาและกับราคาไม้กั้นในตอนนี้ที่เปิดมาครับ ก็อยู่ที่ราคา 1 ลูกควบ1ลูกครึ่งสำหรับสถิติที่น่าสนใจในเกมคู่นี้ก็น่าจะเป็นสถิติในการเก็บกินราคาแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังครับที่แม้ว่าในตอนนี้ครับผลงานของทางฝั่งทีมเยือนบาร์เซโลนาอาจจะดีกว่าทางฝั่งเจ้าถิ่นอยู่ก็จริงครับ แต่กับสถิติในการเก็บกินราคาแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังกับเรทราคาที่เปิดมาในราคา 1 ลูกควบ1ลูกครึ่ง ในเกมที่เปิดมาในราคานี้ในทุกรายการ ทั้ง 2 ทีมก็มีสถิติในการเก็บกินราคาที่เท่ากันอยู่ที่ 50% ในตอนนี้ครับ แต่ถ้าเราไปดูในเกมลาลิกาสเปนกับสถิติที่ออกมาก็ถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียวครับพอทางฝั่งเจ้าถิ่นอัลเมเรียกับในสถานะที่พวกเขาเป็นรองที่ราคา 1 ลูกควบ1ลูกครึ่งทางฝั่งเจ้าถิ่นก็ยังสามารถเก็บกินราคาไปได้ถึง 100% เต็ม โดยที่ทางฝั่งทีมเยือนบาร์เซโลนาพวกเขาก็กลับไม่เคยกินกับเรทราคานี้ไปได้เลยแม้แต่เกมเดียวครับ และถ้าเราจะมาดูในอันดับตารางคะแนนในตอนนี้ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าทางฝั่งเจ้าถิ่นอัลเมเรีย ในตอนนี้พวกเขาก็มีสถานะที่ตกชั้นไปอย่างเต็มตัวไปที่เรียบร้อยแล้ว โดยผลงานกับเกมในการเฝ้ารัง 17 เกมในฤดูกาลนี้ พวกเขาก็ยังไม่สามารถเก็บชัยชนะมาได้เลยแม้แต่เกมเดียวครับ โดยก็เป็นการเสมอไป 8 เกมแล้วก็แพ้ไปถึง 9 เกม และพวกเขาก็ยังเป็นทีมที่เสียประตูมากที่สุดในลีกในตอนนี้ครับ โดยที่ก็เสียไปถึง 70 ประตู และก็ยังสามารถยิงกลับคืนมาได้เพียงแค่ 35 ประตูเท่านั้น ส่วนทางฝั่งเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาครับกับตำแหน่งรองจ่าฝูงของพวกเขาในตอนนี้ พวกเขาก็มีคะแนนนำทีมในอันดับ 3 อย่างคิโรนาอยู่เพียงแค่คะแนนเดียวเท่านั้น แต่กับเกมที่ลงสนามในตอนนี้ พวกเขาก็ลงสนามน้อยกว่าทางด้านคิโรนาอยู่1เกมครับ และถ้าเราจะมาดูผลงานของทางฝั่งเจ้าถิ่นอัลเมเรียในตอนนี้ ผลงานใน 5 เกมหลังครับ พวกเขาก็เก็บชนะจากเกมที่บุกไปเยือนราโยไบกาโนมาเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นครับ ส่วนผลงานอีก 4 เกมก็มีเสมอไป 1 เกมแล้วก็แพ้ไปอีก 3 เกมครับ โดยที่ในเกมนัดที่ผ่านมาครับ พวกเขาก็เพิ่งจะบุกไปแพ้กับทางด้านเรอัล เบติสมาด้วยสกอร์3-2 แต่เชื่อหรือไม่ครับกับรูปเกมที่ออกมาในเกมนัดนั้นกลับกลายเป็นทางฝั่งทีมเยือนอัลเมเรียที่เป็นฝ่ายทำผลงานได้ดีกว่า ส่วนผลงานของทางฝั่งเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาครับ 5 เกมหลังสุด พวกเขาก็เก็บชัยชนะมาได้เพียงแค่ 2 เกม แต่ 3 เกมที่พวกเขาแพ้กับคู่แข่งไปทั้งหมด ก็จะเป็นเกมที่พวกเขาเปิดรังเจอกับทางด้านปารีสแซงต์แชร์แมงบุกไปแพ้กับเรอัลมาดริดและก็บุกไปแพ้กับทางด้านคิโรนามาอีก 1 เกมครับ ส่วนในเกมนัดล่าสุดครับบาร์เซโลนาก็เพิ่งจะเปิดรังเอาชนะเรอัล โซเซียดาดไปด้วยสกอร์2-0 โดยถ้าดูจากผลงานแล้ว พวกเขาก็ยังคงเหนือกว่าทางฝั่งเจ้าถิ่นอย่างชัดเจนนะครับ และสำหรับ line up ในเกมคู่นี้นะครับทางฝั่งเจ้าถิ่นอัลเมเรีย ในเกมนัดนี้ครับพวกเขาก็ยังคงต้องรอเช็คความพร้อมของทางด้านเอดิซูบาบ้ากองกลางตัวรับชาวกาน่าส่วนในตัวผู้เล่นที่คาดว่าในเกมนัดนี้จะไม่ได้ลงสนามช่วยทีมในเกมนัดนี้แน่นอนก็จะมีทางด้านอเล็กซานดรา ราโดวานโนวิชและลากี้ลามาซานีครับที่ในตอนนี้ก็ยังคงติดโทษแบนและกับการจัดทัพมาในเกมนัดนี้ครับเจ้าถิ่นก็น่าจะจัดทัพมาในระบบ 4-2-3-1 โดยที่ผู้รักษาประตูในเกมนัดนี้ก็จะเป็นทางด้านลุยส์ มาร์ซิเมโนคู่เซนเตอร์แบ็กก็จะเป็นเซซ่ามอนเตส เอ็ดการ์ กอซาเลสส่วนคู่แบ็กซ้ายขวาก็จะเป็นทางด้านอเล็กซ์ คอนเทเลสและมาร์ค ปูบิลโดยที่คู่มิดฟิลด์แกนกลางก็จะเป็นทางด้านลูคัส เลโบโตเน่และมาโกส ปีนาโดยที่จะมี 3 ประสานตัวลูกอย่างโจนาธาน เวราลีโอ ปาสติเตาและเอเรียน เบมบาบาซึ่งก็จะมีศูนย์หน้าตัวจบสกอร์ในเกมนัดนี้อย่างแอนโทนี โลซาโนครับส่วนทางด้านฝากฝั่งทีมเยือนเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาในเกมนัดนี้ครับโดยที่ในเกมนัดนี้พวกเขาก็จะพลาดการใช้งานมิดฟิลด์ตัวทำเกมของทีมอย่างทางด้านอินคายกุโดกันที่ยังคงติดโทษแบนส่วนในตัวผู้เล่นที่ยังคงมีการบาดเจ็บก็จะเป็น 3 ตัวผู้เล่นหน้าเดิมทั้งหมดครับโดยก็จะมีทางด้านอเล็กซ์ บาลเดแฟรงกี้ เดยองและกาบี้โดยที่ในเกมนัดนี้ซาบี้ เอร์นาเดสก็น่าจะจัดทัพให้ทุกทีมมาในระบบ 4-3-3 ครับโดยผู้รักษาประตูก็จะยังคงเป็นทางด้านมาร์ค อันเด แตสเซเกนโดยที่คู่เซนเตอร์แบ็กจะเปลี่ยนเป็นทางด้านอีดิโก มาติเนสที่จะได้ยืนคู่กับเปาคูบาซีซึ่งก็จะมีชูกุนเด้ประจำตำแหน่งในแบ็คขวาส่วนในแบ็คซ้ายก็จะเป็นเจ้ากาเซโลสามประสานในแผงมิดฟิลด์ก็จะมีเฟอร์มินโลเปส อันเดรส คริสเตนเซนและเปดี้ครับส่วนใน3ประสานในแดนหน้าในเกมนัดนี้ก็จะยังคงเป็นหน้าที่ของราฟินยา รามิน ยามาลและดาวซันโวประจำทีมอย่างโรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้ครับและสำหรับราคาไมก้าในตอนนี้ที่เปิดมาก็ยังคงที่ราคา 1 ลูกควบ 1 ลูกครึ่งนะครับโดยที่ในอัตราการจ่ายราคาค่าน้ำตอบแทนในตอนนี้ถ้าเราอยู่ทางฝั่งเจ้าถิ่นอเมเรียอัตราการจ่ายราคาค่าน้ำก็จะอยู่ที่ 2.06 แต่ถ้าเราอยู่ทางฝั่งทีมเยือนบาร์เซโลนากับเรทราคาค่าน้ำที่ออกมาในตอนนี้ก็จะอยู่ที่ราคา 1.85 ครับและก็แน่นอนครับว่าผลงานของทางฝั่งทีมเยือนที่เหนือกว่า ก็ยังทำให้กระแสในต่างประเทศในตอนนี้ ก็ยังคงมีการปรับตัวไปในทางฝั่งทีมเยือนเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนามากกว่าในตอนนี้ครับแม้ว่าทางฝั่งเจ้าถิ่นอัลเมเรีย พวกเขาจะต้องเล่นเพียงเพื่อให้ครบโปรแกรมไปเพียงแค่นั้นนะครับหลังจากที่สถานการณ์ในตอนนี้พวกเขาก็ตกชั้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งสถานการณ์ก็ต่างกับทางด้านบาร์ซ่าที่พวกเขาก็ยังคงต้องลงเล่นเพื่อรักษาตำแหน่งรองจ่าฝูง หลังจากที่มีคะแนนนำคิโรนาอยู่เพียงแค่แต้มเดียวเท่านั้นแม้ว่าจะแข่งน้อยกว่า1เกมก็ตามครับแต่กับเรทราคาที่เปิดออกมาสูงถึงราคา1ลูกควบ1ลูกครึ่งบวกกับฟอร์มนัดเยือนใน2เกมหลังพวกเขาก็ยังแพ้รวดและกับในมุมมองของผมในคู่นี้ครับผมก็ยังคงคิดว่าทางฝั่งทีมเยือนบาร์เซโลนาก็ไม่น่าจะบุกมายิงทางด้านอัลเมเรียขาดเกิน1ประตูขึ้นไป ดังนั้นกับเกมในคู่นี้ครับผมก็ขอชี้ชัดไปที่อยู่อัลเมเรียเชียร์ได้ครับ และก็มาถึงในเกมคู่ที่ 4 ครับ ซึ่งในเกมคู่นี้เรอัล โซเซียดาดทีมอันดับที่ 7 ของตาราง พวกเขาก็จะเปิดรังรับการมาเยือนของด้านทัพค้างคาวบาเลนเซีย ทีมอันดับที่ 9 ของตาราง โดยที่เรทราคาไมก้านแฮนดิแคปในเกมคู่นี้ก็เปิดมาอยู่ที่ราคา 1 ลูกครับ โดยที่ในตอนนี้นะครับเราก็มาดูผลงานของทั้งคู่กันก่อน ซึ่งในผลงานจาก 5 เกมหลังครับ เจ้าถิ่นเรอัล โซเซียดาดพวกเขาก็ยังมีเกมที่เก็บชัยชนะมาได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นครับ โดยก็เป็นการเปิดรังเอาชนะทางด้านลาส พัลมาสไปด้วยสกอร์2-0 และผลงานที่เหลืออีก 4 เกม ก็เป็นเกมที่พวกเขาเสมอให้กับอัลเมเรีย เกตาเฟ่ และกับอีก 2 เกมก็ยังเปิดรังแพ้กับทางด้านเรอัลมาดริดและบุกไปแพ้กับทางด้านเจ้าบูทูมบาร์เซโลนามาในเกมนัดล่าสุดด้วยสกอร์2-0 ครับ ส่วนผลงานของทางฝั่งทีมเยือนทัพค้างคาวบาเลนเซีย 5 เกมที่ผ่านมาครับ พวกเขาก็มีเกมที่บุกไปเอาชนะทางด้านโอซาซูน่ามาเพียงแค่เกมเดียวครับ โดยผลงานต่อมาอีก 3 เกมต่อจากนั้น พวกเขาก็แพ้มาทั้งหมด โดยก็เป็นการเปิดรังแพ้กับทางด้านเรอัล เบติสไปด้วยสกอร์1-2 บุกไปแพ้กับทางด้านเจ้าบูทูมบาร์เซโลนามาด้วยสกอร์4-2 และก็เปิดรังแพ้กับทางด้านอาราเบสมาด้วยสกอร์0-1 ครับ โดยในเกมนัดที่ผ่านมาบาเลนเซียก็เปิดรังเสมอให้กับราโยไบกาโนทีมในอันดับที่ 16 ของตารางมาด้วยสกอร์0-0 ครับ โดยในคู่นี้ครับ Head to Head ในการเจอกันใน 5 ครั้งหลัง ผลงานส่วนใหญ่ที่ออกมาก็มักจะจบลงด้วยผลเสมอกันมากกว่านะครับ โดยถ้าดูจากภาพรวมในตอนนี้ก็เป็นการที่ทั้งคู่ก็เสมอกันไป 3 เกม แล้วก็แบ่งกันเก็บชัยชนะไปทีมละ 1 เกมครับ โดยที่ผลงานในการเจอกันในเกมนัดล่าสุด ก็เป็นการเจอกันในช่วงเดือนกันยายนในปีที่ผ่านมาครับ ซึ่งในเกมนั้นๆเรอัล โซเซียดาดก็บุกไปเอาชนะบาเลนเซียมาได้ด้วยสกอร์1-0 แต่กับสถิติที่น่าสนใจในการเจอกันอีกหนึ่งอย่างนะครับ มันก็เป็นผลงานในการทำเงินทำกำไรครับ ที่จาก 5 เกมหลังที่เจอกัน ทางฝั่งของเจ้าถิ่นเรอัล โซเซียดาดก็ทำกำไรจากเกมที่เจอกับทางด้านบาเลนเซียไปได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นครับ โดยก็เป็นการเจ๊งราคาไปถึง 3 เกม แล้วก็เจ๊าไปเพียงแค่เกมเดียวครับ เรามาดูทางด้านความพร้อมก่อนเกมของคู่นี้กันบ้างนะครับสำหรับในเกมนั้นนี้ครับ เจ้าถิ่นเรอัล โซเซียดาดพวกเขาก็จะไม่สามารถใช้งานทางด้านไฮเอ็นมุนยอส อีกอร์ซูเบนเดีย คาบี้กาลัน มาตินซูบิเบนดี้ และคาร์ลอสเฟอร์นันเดสครับ ส่วนในการจัดทัพครับ ถ้าตามรูปแบบแผนแล้ว พวกเขาก็น่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 โดยผู้รักษาประตูในเกมนัดนี้ก็จะใช้งานอเล็กซ์ เรมิโลโดยคู่เซนเตอร์แบ็กก็จะเป็นฮวนปาเชโกและโรบิน เลอนอร์มาน โดยที่ในตำแหน่งแบ็กซ้ายก็จะเป็นทางด้านชอนอาราบูรู ส่วนในตำแหน่งแบ็กขวาก็จะเป็นฮามารีตาเร่โดยที่คู่มิดฟิลด์แดนกลางก็จะเป็นมิเกลมาริโนยืนคู่กับเบนยาโตเรียนเตส ส่วนใน3ประสานตัวรุกในเกมวันนี้ทาเคฟุสะคุโบะก็จะรับโอกาสลงสนามเป็น11ตัวจริง โดยที่ก็จะคอยประสานงานร่วมกันกับเชรันโดเบเกอร์และบราอิสเมนเดสส่วนในตำแหน่งศูนย์หน้าตัวเป้าตัวจบสกอร์ในเกมนัดนี้ มิเกลโอยาซาบาวก็จะยังคงได้รับหน้าที่ตำแหน่งศูนย์หน้าตัวเป้าในเกมนัดนี้ครับ ส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนทัพค้างคาวบาเลนเซียครับ ในเกมนัดนี้พวกเขาก็จะหมดสิทธิ์ใช้งานทางด้านนายด่านตัวสำรองอย่างทางด้านโคเม่โดมิเนก ส่วนอีก 2 รายก็จะเป็นทางด้านมุกตาดิยาบีกับทางด้านฟานสเปเลส ส่วนในรายของทางด้านเชซุสบาสเกตนั้น ก็น่าจะยังคงต้องรอเช็คความพร้อมก่อนลงสนามครับ โดยที่ในเกมนัดนี้ครับพวกเขาก็ได้จะจัดทัพมาในระบบ 4-2-3-1 โดยที่ในตำแหน่งผู้รักษาประตูก็จะเป็นทางด้านจอร์จี้มามาดาชวิลี่โดยที่ก็จะมีคู่เซนเตอร์แบ็กอย่างคริสเตียนมอสกิล่ากับทางด้านเซงออชกากาโดยที่คู่ตัวหลักกองกลางในเกมนัดนี้ก็จะยังคงเป็นหน้าที่ของเปเปรูกับชาบี้กูเอราส่วนในตำแหน่ง3มิดฟิลด์ตัวปั้นเกมในแดนบน ก็จะมีเดียโกโลเปส ปีเตอร์กอซาเลส และอันเดอัลเมดาโดยที่ตำแหน่งศูนย์หน้าตัวเป้าในเกมนัดนี้ ก็จะยังคงเป็นโรมันยาเรมชุกศูนย์หน้าตัวสำรองชาวยูเครนที่ในฤดูกาลนี้ก็กดให้ทีมไปได้เพียงแค่ประตูเดียวเท่านั้นครับสำหรับในเกมคู่นี้นะครับกับราคาที่เปิดมา ในตอนนี้จากราคา 1 ลูก อาจจะเป็นเพราะจากกระแสนะครับจึงทำให้ราคาในตอนนี้ก็ได้มีการปรับตัวลง เหลืออยู่เพียงแค่ราคาครึ่งครบลูกเท่านั้น โดยถ้าเราอยู่ในทางฝั่งเจ้าถิ่นเรอัล โซเซียดาดอัตราการจ่ายราคาค่าน้ำผลตอบแทน เราก็จะได้อยู่ที่ราคา 1.83 ครับ แต่ถ้าเราอยู่ทางฝั่งทีมเยือนทัพค้างคาวบาเลนเซีย เราก็จะได้อัตราการจ่ายราคาค่าน้ำอยู่ที่ 2.08 ครับ และกับกระแสการปรับตัวในราคาทางฝั่งต่างประเทศในตอนนี้ ก็อย่างที่ได้บอกไปครับ ว่ากระแสที่ออกมาในตอนนี้นั้น ก็มีการปรับตัวไปในราคาเสมอกัน และไปทางฝั่งของทีมเยือนบาเลนเซียมากกว่าในตอนนี้ครับ และสำหรับเกมในคู่นี้ครับ ผมก็ยังคงขอเลือกเชียร์ทางฝั่งทีมเยือนบาเลเซียอยู่นะครับ แม้ว่าผลงานพวกเขาอาจจะยังคงไม่ชนะใครมาแล้ว 4 เกมก็ตาม แต่ด้วยเหตุผลหลักๆ ก็น่าจะอยู่ที่เรทราคาที่เปิดมานั่นแหละครับ เพราะกับราคาที่เปิดมาให้ทางฝั่งเจ้าถิ่นเป็นต่ออยู่ถึงราคาครบลูก แถมผลงานของทางฝั่งเรอัล โซเซียดาดก็ใช่ว่าจะดีสม่ำเสมอมาอย่างต่อเนื่อง แถมยังไม่พอครับกับผลงานในการเจอกันในครั้งเก่าๆซึ่งผลงานส่วนใหญ่ก็มักจะจบลงด้วยผลเสมอกันมากกว่า และสำหรับเกมคู่นี้ผมก็ไม่คิดนานครับ ขอเลือกอยู่ทางฝั่งทีมเยือนบาเลนเซียเชียร์ขาดใจครับ ก่อนที่เราจะจบคลิปของเราในวันนี้ เรามาสรุปแนวทางการชี้ชัด ที่ผมและทีมงานก็ได้ฝากให้ไว้เป็นแนวทางก่อนนะครับ เกมคู่แรกลาส พัลมาสจะพบกับทางด้านเรอัล เบติส ซึ่งกับแนวทางของผมในเกมคู่นี้ก็ให้อยู่ทางฝั่งเจ้าถิ่นลาส พัลมาสโดยก็ให้ลองไปที่ราคาครึ่งลูก เกมคู่ที่ 2 ครับลีดส์ ยูไนเต็ดจะพบกับทางด้านนอริช ซิตี้ซึ่งกับแนวทางของผมในเกมคู่นี้ก็อยู่ทางฝั่งเจ้าถิ่นลีดส์ ยูไนเต็ดโดยก็ให้ต่อไปที่ราคาครึ่งครบลูก เกมคู่ที่ 3 ครับอัลเมเรียจะเปิดรังพบกับทางด้านบาร์เซโลนาซึ่งกับแนวทางของผมในเกมคู่นี้ก็ให้อยู่ทางฝั่งเจ้าถิ่นอัลเมเรียโดยก็ให้รองไปที่ราคา 1 ลูกครึ่ง เกมคู่สุดท้ายครับเรอัล โซเซียดาดจะเปิดรังพบกับทางด้านบาเลนเซียและกับแนวทางของผมในเกมคู่นี้ก็อยู่ทางฝั่งทีมเยือนบาเลนเซียโดยก็ให้รองไปที่ราคา 1 ลูกครับ และก่อนจะจากกันนะครับ หากพี่ๆท่านใดมีเกมคู่ไหนที่อยากให้ผมหาข้อมูลหรือวิเคราะห์เพิ่มเติมก็สามารถแอดไลน์มาได้เลยนะครับ ที่ Line ID @s74 ตัว หรือก็ยังสามารถสแกน QR Code ที่ทางทีมงานได้ขึ้นให้ไว้ได้เลยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการวิเคราะห์ฟุตบอลในค่ำคืนนี้ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดหัวใจ เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้ากับช่องศุภชัย บอลเด็ดกับแนวทางดีๆสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ